สวัสดีค่ะ เอ๊ะทำไมเหมือนมันไม่แจ่มเนาะ สีไม่แจ่มหรือเปล่านะคะ อันไปบ้านสวน เอากับข้าวไปส่งลูก เอ๊ะอะไรเนี่ยเนี่ย ติดลินะคะ ติดลิ ติดลินะคะ แก้ลิก่อน แก้ลิขสิทธิ์นะคะ ติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์ อืม เพลงติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็แบ่งรายได้นะคะเนาะก็ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวแป๊บ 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 เมื่อกี้มีอันนี้มันติดลิ ติดลิขสิทธิ์อ่านี่ไง แค่ได้แล้วยัง ได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วหรือยังเอ่ย เพลงติดลิอ้าวได้แล้ว เปิดสร้างรายได้นะ <laughs> เดี๋ยวนะ ติดลิ ติดลิ กำลังจะออกบ้านนะคะ ออกบ้านไป อันนี้ไม่ได้แชร์ แชร์แป๊บก่อน <laughs> อ้าวคนดูเยอะอยู่นะ น่ารักมากเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวแชร์แบบก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บ เอ๊ะอะไรตกในรถ เอ๊ะอะไรตกในรถ กับข้าวหรืออะไร ทำไมเหมือนมีขนหมา หมามานอนนี่เหรอ เหมือนขนหมา จริงเหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เดี๋ยวแชร์แป๊บนะคะ ทำงานก็ทำเนาะ ไม่ได้อะไรมาดูเลย อืม ตกใจ อ๋อ เอ๊ะ อะไรเนี่ย ศาลกลางบ้าน อ๋อ <laughs> ขำอะไรอะ ขำโลกมนุษย์นะ <laughs> เออ แปลกนะ เมื่อเช้าก็เห็นอะไรที่ไม่ค่อยโอเคนะ สาธุ อืม ยังไม่เสร็จใช่ไหมสิ อ๋อ กำลังติดบัว คนเรานะคะเนาะ ถ้าจะเป็นผู้นำคนอย่าด้อยค่าคนนะคะ อันนี้พูดไปนะคะ อย่าด้อยค่าคนอื่นนะคะ ไม่รู้นะคะ <giggles> พูดเลย